แรงมาก
ไปเลยตกก็จะบอก
เรา นั่งรถกันนะคะกำลังนั่งรถไปน้ำตกพลิ้วเนาะ โอ้บรรยากาศแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไปไหนไปกันอ้าวทำไมก็อยู่สองคนนะพ่อ
โอ้
วันนี้เราเปิดอ้าว
เอา เอาแล้ว
สองคนวันนี้เราเปิดคลิปด้วย
เอาแล้ว เอาเบนไปไหนอ่ะ
กันแค่นี้ เพราะว่าสมาชิกยังขึ้นรถไม่ครบนะคะ
เอา
วันนี้เป็นวันเสาร์วันนี้จะไปเที่ยวไหนกันพี่เทน
น้ำตก
อะไร หรือเปล่า
ตกพลิ้ว
อยู่ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดจันทบุรีหรือเปล่า
โอ้โห
ใช่โอ้ยแม่
ยอด
งเยี่ยมมากเราจะไปน้ำตกพลิ้วที่จังหวัดจันทบุรีกันนะคะแล้วก็จะไปแวะทานข้าวแถวน้ำตกพลิ้วเขาบอกร้านอาหารที่นั่นน่ะ
ยอด
สวยมาก แล้วก็มีหลายสาขาด้วยจะลองไปชิมอาหารกัน แล้วก็วันนี้เราจะไปเที่ยวยังไงยังไงมีกิจกรรมอะไรบ้างอย่าลืมติดตามชมนะคะอ๋อวันนี้จะบอกว่าเป็นทริปของเด็กแล้วก็มีสวด้วยวันนี้จะพาแม่ไปด้วยจะไปดูว่าแม่จะเดินขึ้นไหวไหมหรือว่าจะแบบอยู่แค่รอแค่ข้างล่างหรือยังไงอะไรยังไงต้องไปดูว่าสถานที่เอ้ยเขาเมื่อก่อนมันมีรถกอล์ฟเนาะ
หรือว่า
ใช่
เข้าใจว่ามันมีรถกอล์ฟไม่รู้ว่าตอนนี้มีหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่ามีรถกอล์ฟให้แม่หรือเปล่าแล้วก็ให้พวกเรานั่งหรือเปล่าจะได้ไม่ต้องเดินไกลเนาะโอเค
โอ้โหตอนนี้ตอนเช้าอยู่เลยต้องเปิดไฟเลย
แล้วไปเจอกันที่ โอเคแล้วไปเจอกัน ที่น้ำตกจ้านี่เรามากินข้าวที่รัตนบุรีน้ำตกพลิ้วนะคะนี่เข้ามาในร้าน กว้างใหญ่ไพศาลมากทุกคน ไป
เบนไปดู
อันนี้ต้องต่อโต๊ะไหม ที่ต้องต่อโต๊ะไหม ได้ปะนั่งพอปะสองโต๊ะนี้ได้ปะ นี่ทุกคน
อร่อยเลย
ต้มยำน้ำใสเผ็ดน้อยเอ้ยรสชาติแซ่บนะแซ่บซวงนะจ๊ะแต่ว่าเผ็ดน้อยโอเคอร่อยพ่อเป็นไงพ่อเป็นไง
อืม อร่อยอร่อย
อร่อยเลยอันนู้นอะไรอันนู้นอะไร
มะม่วงลองมั้ย
หมูชมวงจ้ามาดูซิหน้าตาเป็นยังไงดู
ไม่คิวเลย
ดูต้องถามแม่ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไหน
ลองสัก
แม่บอกอร่อย
แม่บอกว่าอร่อยนะ
เนี่ยปูปลาอร่อย
นั่นเลย
ใช่ มีหอยนางรมด้วย
เป็นเนื้อปลา
ดูซิ
นี่นอนกินหอย
ลองสิ
ชมวงแบบ
เนี่ยหอยนางรมมีหอยด้วย
นี่ ลองชิม
เฮ้ยอุ่นๆร้อนๆเลยอ่ะ
ต้มยำ
หรือว่าอันนี้เอาไว้
ไง
อร่อยอร่อยเฮ้ย
ต้มยำใส่
อร่อยเลย
หอยนางรม
อืมแต่ก่อน
ลองชิมไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ตกเก่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรจ้า เป็นไง
อืมกลมกล่อม
อร่อยเนาะหวานหวานเค็มๆ
หวานหวานอะไรอะปาก
ต้นฉบับของหมูชมวง จากของเด็กทอดมันกุ้งโดนัท อันนั้นมันน้ำจิ้มบ๊วยใช่ปะใช่
หวยเด็ก
นี่
อ่า
เดี๋ยวให้ พี่ก่อน
คนละดวงไปเลยคนละดวง
อันนี้น้องได้
อ่ะไม่ชอบเป็นเอาให้โอเค
กิน
ปลากระพง ไปที่ไหนก็ต้องกินกินง่ายกินคล่อง นี่แล้วก็หล่นปูก้อนนะคะ นี่ หาผักต้มบอกให้ว่าเป็นผักต้ม โตกินใช่ไหม โตกินใช่ไหม โอ้ยคุณพ่อจะเทสหลนปูก้อนนะครับ ครับหลนปูก้อนนะครับ
นี่
ตักเข้าไปเป็นก้อนๆเลยนะครับ
เอาพริกเอาก่อน
พ่อชีสข้าวน้อยไปปะ
ใส่ข้าว 2 เม็ด ดู อืม ปูเป็นปูเลย
เอาทุกคนตอนนี้แล้วกินข้าวเสร็จแล้วมีห่อกลับบ้านด้วยกินไม่หมด เอาไปกินบ้านต่อ ไปแล้วเราก็ไปพ่อ
เฮ้ยทางนี้ออกไม่ได้
อ้าว
ทางนี้ออกไม่ได้เอาทางนู้น
เอาลูก
เดินย้อนไป
ใครพามานะ
พ่ออุ้ม ไปแล้วจ้าตัวเอง โอ้ ว้า
แรงมาก
ไปเลยตกก็จะบอก
เรา นั่งรถกันนะคะกำลังนั่งรถไปน้ำตกพลิ้วเนาะ โอ้บรรยากาศ
โอ้
จ้า นะ สองข้างทางอันนี้เป็นคาเฟ่นะร้านกาแฟ อันนี้เป็นร้านอาหารที่เรากินข้าวอยู่นะทางซ้ายมือนะคะ
อันนั้นที่เราไปกินข้าวมา
วันนี้อากาศดีมากทุกคน
แม่แต่ลมทำไมมันมาพัดใส่หน้าน้อง หน้าน้องดำหมดแล้วมั้ง
โอ้เหรออารมณ์แดดหน่อย ดูบรรยากาศวันเสาร์นะคะวันนี้วันเสาร์คนก็เหมือนจะเยอะอยู่นะดูรถยาวมาถึงข้างนอกเลย ร้านค้าก็เยอะนะเนี่ยดู
โอ้
เสื้อเด็กเยอะ
โอ้ยจะล่วงแล้วพ่อจะล่วงแล้วพ่อจะล่วงแล้วโอเคพ่อจะล่วงแล้ว
ว้า
จับไว้หน่อย เออพ่อจะล่วงจริงพ่อจะล่วงจริง
ไม่รู้นะมันติดไม่อยู่
ดูใครจะหล่นก่อน
เอ
เอา
ถึงแล้วครับ
ของโซ
อ้าวแล้วแค่นี้ใช่ไหม
กลับไหมคะลานจอดค่ะ
อันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแล้วใช่ไหม
กลับเอง
พี่เทนกระเป๋าลูก
ไหนคะ
พี่ว่าอยู่ไหน
8 คนนะเดี๋ยวเราเอง
เป้ถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อยดิ
ป้าครับ
ไปแล้วนะครับแป๊บนึงครับขอถ่ายคู่น้องหน่อยค่ะพี่ คู่น้องหน่อยครับ มองกล้องหน่อย1 2 3ขอบคุณครับ อนุญาตนะครับ
รถไหล
จะไม่ถือเอามา
นี่
นี่ มาถึงอุทยานแห่งชาติ น้ำตกพลิ้วนะคะ ที่เอารถเข้าไปได้นี่คงจะเป็นพวกที่พักที่นี่นะ
ที่ ขับโดนรถกอล์ฟอะเนี่ยเขาให้
ให้เบอร์โทรแล้วโทรตามเขาใช่ไหม
ใช่
โอเค ห้องจำหน่ายตั๋ว อ้าวแม่60
แม่ฟรี
แม่ฟรีใช่ไหม
เขาคงฟรี
เด็กต่ำกว่า3 ปีไอโซฟรี
เสียอยู่1 2 3
เด็ก3ผู้ใหญ่3
180จ้ะ
เดี๋ยวลงทะเบียนให้คนนะครับ มาตรงนี้นะครับลงทะเบียนให้
เดี๋ยวว่า
อ้าวลงทะเบียนกันด้วยนะคะ1 คน
เดี๋ยวรอบัตร
ได้ป่าแล้ว
8ทั้งหมด8 คน
แค่3 คนใช่ไหมนี่ฟรี
ใช่
แม่ฟรี60ไปแล้ว
แล้วก็โซฟรี
ยังไม่ถึง
อ๋อเด็กเสีย
ต่ำกว่า3 ปี
เขาก็จะมีราคาเด็ก
อ๋อมีราคา
มีราคาเด็กราคาคนโต
ใช่ครับดับเบิลบีครับ
นั่งรถกอล์ฟได้นะครับคนละ10 บาท500 เมตรครับน้ำตกมีชั้นเดียว ถ้านั่งก็จ่ายคนขับได้เลย
รถก็ไปได้นะครับคนละ10 บาทจ้า
ไป เอารถเลย ไปขึ้นเลย10 บาทไปเลย
ใครขับอ่ะ
แม่ทางนี้
เขามีพนักงานเขาคงไม่ให้เราขับเองหรอกจ้า
ให้พ่อขับด้วย
ให้พ่อขับไป
เด็กมานี่เร็ว
เอ้ย2 คน
ไปยืนดูน้ำตก
นั่งข้างหน้าเลยลูก
เออเบะ
ไม่อยู่
ไม่นั่งข้าง
มานั่งตรงนี้คนนึง นั่งคนขับ มานั่งมานั่งมานั่งโอเคไม่มีที่จับเหรอ
นั่ง
ก็เราบอกแล้วไม่ดูเองระวังตกนะลูก
นั่งรถเหมือนเดิม
ไป โอเค
ไป
แล้วแม่ทำไม
โอเคโอเค
โอ้อันนี้นิ่มมาก
เขายังไม่เร่งอันนั้นมันเครื่อง
เบาเอาละ
ยิ้ม
อันนั้นมันใช้เครื่อง
ระวังหล่นนะ
ใช่
นั่งนั่ง
อันนี้เรามาเป็นแก๊งเด็กและก็ ผู้สูงวัยเราก็มีรถให้นั่งเราก็นั่งรถนะคะ
สว
เพื่อความสะดวกสบายสวก็มาได้เด็กน้อยก็มาดีนะคะ
ไม่ต้องเดิน
คนละ10 บาท แต่ว่าถ้าอยากออกกำลังกายก็เดินได้นะชมวิวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เด็กแก้ผ้า
โอ้ น้ำตกแล้วเล่นชั้นไหนดีเขาบอกว่าน้ำตกมีชั้นเดียวเล่นได้
ไม่ตรง ข้างล่างอาบก็ได้แต่ว่าจะ
แม่เมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่แม่
นะ
เย็นดีนะเมื่อกี้เห็นปลาตัวใหญ่มาก
เย็นเย็น นู
เมื่อก่อน่ มาที่มากับอาร์ตอ่ะ
โห
ซื้อ
นี่
เนี่ยซื้อไก่มานั่งกิน
ใช่ซื้ออาหารมานั่งกินได้ตรงริมน้ำตกอันนี้จะเป็นบ้านพักโซนบ้านพักที่เอารถเข้ามาได้นะเราไม่ได้นอน
ตอนหนูตอนเด็กๆใช่ไหม
แม่ลงอาบข้างล่าง
แต่ก็
แต่ว่า
เคยมาไม่เจริญขนาด
อันนี้ก็เจริญมากเลยแม่เนาะ
สมัย เราเด็กๆอ่ะ โอ้โหไม่สวยเลย
แรง
โอ้มีร้านกาแฟ
โอ้วันนี้หนูก็ยังตอนเด็กๆอนุบาลที่หนูก็มาใช่ไหมแม่
คนเยอะอยู่นะ ถึงแล้ว อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ปรมิตรนะคะ อ้าว นู่น เห็นกันแล้วนู่น จะไปเจอกันตรงนู้นไหม ไปดูสิ อึ๊บ อ้าว เจอกันได้ไง
ให้ไปไหนอ่ะ
นั่งสนหลังบ้าน
ให้ไปทางนี้เหรอ
เราจะเล่นตรงนี้หรือว่าจะลงไปเล่นข้างล่างอะ
เล่นตรงนี้
หนูเดินตัวเปล่าไป
เอาเดี๋ยวก็ตกคู่นะจ๊ะสองป้าหลาน สองป้าหลาน ได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง พี่เทนลองดูก่อน อ้าวค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงไม่กระโดดค่อยๆลง ค่อยๆลง เอาไอคิวถอดรองเท้าไว้ข้างบนก่อน
เห็นไหมคะบอกแล้ว
ตรงนี้จะลึกนะ
ไปได้มีเสื้อแต่คิวอยู่ได้แถวนี้นะคิวไปไม่ได้นะเทนไป
นี่แม่ตรงนู้นปลาตัวใหญ่มากมันกำลังเคลื่อนที่มาหาตรงนี้
เออ
นู่นน่ะ มาเร็วมา แล้วใส่รองเท้าก่อน น้ำมันเย็นมาก
ไปไหนไปไหน
ไปข้างบนเลยลูก
โอ้ทิ้งรองเท้านะโถอ่ะ เท้าเธอไปเอาเลย โอ้ยต้องขึ้นไปอีกหน่อยมันมีตรงนู้นน่ะเราต้องไปปะ ไปดูไหม
ท่านผู้ชมมาตามหนูมา
ป้าเนี่ย
เด็กไปแล้ว เด็กจะไปตามล่าหาที่เล่นน้ำนะคะเมื่อกี้มันจะลึกไปหน่อยนึงแต่ว่าก็มีเสื้อชูชีพแหละ ไปดูกัน ว่าเล่นได้ไหม โอ้ ที่ชื่อว่าอ่างพลิ้วนะคะ ไปที่ไหนคนเขาก็ปั่นป่วนกันที่นั่น โอ้ยสวยนะทุกคน โจ โจครับเย็นไหมครับโจครับ ว้าว ว้าว โจครับนี่นั่งตรงนู้นนะพี่น้อง
มาหาตัวมาหาตัว
โอ้ เย็น เย็นไหมเย็นไหม
สไลเดอร์
โอ้ อ้าวทำไมไม่ลงเล่นน้ำอ่ะ ทำไมไม่เล่นน้ำอ่ะ
แล้ว
เย็นมากอ่ะ
แม่ก็กระโดดลงมาเลยสิแม่
อ่ะไป
แม่
ไม่
กระโดด เร็วผมเตรียมชุดมาให้แม่แล้ว
ไม่
นะ เร็วจะสาใส่แม่
อย่านะอย่านะ น้ำมันเย็นมากเลยนะพ่อ
ไปดู
เฮ้ยโอ้โหย เย็นไหม โอ้ยปลากัดขา
ปลาตอด
ปลากัดขา โอ้ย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  โอ้ยเจ็บเจ็บ
ปลาตีนใช่ปะ
เจ็บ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 
ปลาตีนเหรอ
เจ็บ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 เลยอ่ะ โอ้ยปลากัดขาปลากัดขา
โอ้ยเย็นมาก
โอ้ยโอ้ย
ไป
มาแล้ว
ปลากัดขา
โอ้โอ้
เอ้ย
พี่เบนอย่ามาจับแม่ปลามันตอดอยู่
ปลาฉลามมาแล้ว
ปลากัดขา
เขาต้องต่อนะสิ
เนี่ยนะ
เขาไม่ได้เปียกกัน อุ้ยตอดแรงมากเลยนะเพื่อน
ใช่แรงมาก แรงมาก
ตอดแรงมากเลยนะเจ้าฟ้า
ไปมานี่เร็ว
เฮ้ย
จึ๊บดีอ่ะ
เออตุ๊บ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 เลยอ่ะ
จับปลาฟรีอ่ะ
โอ้ยมันตอดแรงมากเลยนะ อุ้ยตัวใหญ่อ่ะพ่อตัวใหญ่อ่ะตัวใหญ่
ดีอ่ะดีอ่ะ
แม่หนาว น่ะ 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 แผล หนาวแผลเท้าใหญ่เลยอ่ะคน เฮ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะ ได้เต็มเลยเนี่ย
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ทีมห่อสะอาดนะไม่ค่อยมีตัวอะไรมีปลาอะไรมากินเลย
นี่เกาะเยอะ แสดงว่าเท้าไม่สะอาดปลามันช่วยขจัดสิ่งสกปรก อ่ะดูพี่เบนบ้างอ่ะพ่อดูพี่เบนบ้างดิ
เห็นปลาเยอะเลยเยอะตัด
เจ็บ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 ไปไหม
ใช่
เอ้ยน้ำท่วมหู เอาไป เอาบีบหูไว้
มันบินไปไหน
นี่ไงสาหร่าย
เอาแล้วมันทำไมมีบินขึ้นน้ำตกอ่ะ
ไม่ใช่ ที่ทะเล
ค่อยๆขึ้น ติดหัวปลาเลยปลาลอยไปเลยนู่นเลยติดหัวปลา
นั่งในน้ำได้ไหม
ฮะ
เอาเก้าอี้นั่งในน้ำ
ไม่ได้
เขาห้าม
เมื่อกี้โดนเนี่ย ห้ามห้าม โซล่าจ๋าโซล่าจ๋า โอ้โห เมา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  โอ้ ชอบไหม ชอบไหมคะ
หนาว
หนาวพ่อหนาว พ่อหนาว หนาวหนาว
มันดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวยืนก่อนยืนก่อนโอ้ยเดี๋ยวยืนก่อน อุ้ยเรากำลังตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ยาตาอุ้ยอุ้ย
แม่เขาบอกว่าจับปลาแถวนี้ได้ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่ทีหนีอ่ะ
จับไปทำไม
อยากจับมาเฉยๆแบบลูกอ่ะ
ไม่ได้เขาไม่ได้เชื่องขนาดนั้น
ปลาตัวใหญ่นะตรงเนี้ย
ลงมาแช่ยังโกง ขนลุก
เติมพลังด้วยอะไรพี่เทน
ไอติม
ไอติมสักหนึ่งแท่ง เนี่ยน้ำยังเย็นไม่พอต้องเติมความเย็นเข้าไปอีก 10ปะเป็น35มีกาแฟสดด้วยนะ
แม่ไอติม
เอาเธอช้าเนี่ยเขากินกันมาแล้วเนี่ยไป
สีเหลือง
สีเหลืองที่ไหน ตอนเขียวมะนาว เท่าไหร่คะ คิวเอาไหมไอติมอ่ะ เอาอะไร เอาแบบนี้หรือแบบนู้น
เอารสนี้เอารสนี้
สตรอเบอรี่นะ
ใช่ ชอบ
ออกมาไกลๆตู้เขาน้ำลายกระเด็น เป็น30
เอาเพลงอ่ะเอาอะไร
เขากินกันแล้วจ้ะ
เอาเพลงกินแล้วเหรอ กินแล้ว กินแล้วเอาแบบนี้
แม่เนาะ
ว่า
ไหนพี่เดนจับมาดิเนี่ย
ดีกว่า ตกปลา
ปลา พี่เดนกระโดดพับมันมา เลยอ่ะ มากันเพียบเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ